โรควัยทองก่อนวัยอันควรเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ สาวๆอายุ 30 นะคะ อย่าชะล่าใจค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการเหล่านี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ประจำเดือนขาดหายประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ 2 ค่ะ นอนไม่หลับค่ะเหนื่อยง่าย 3 ค่ะหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวน 4 ขี้หลงขี้ลืม 5 ความต้องการทางเพศลดลงค่ะ 6 ช่องคลอดแห้งค่ะ และสุดท้ายค่ะอ้วนง่ายค่ะ น้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีอาการเหล่านี้กันบ้างไหมคะ เพราะสาเหตุของการเป็นวัยทองก่อนวัยอันควรนะคะ ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกเนาะ ก็จะมีอย่างเช่น ความผิดปกติของฮอร์โมนค่ะ เป็นกรรมพันธุ์ค่ะ การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะ ป่วยเป็นโรคต่างๆ ค่ะ อย่างพวกโรคไทรอยด์ค่ะ โรคภูมิแพ้ตัวเอง โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง เป็นต้นนะคะ หรือใครที่เคยผ่าตัดมดลูกหรือว่าผ่าตัดรังไข่มาก่อนนะคะ กลุ่มเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงกับเป็นวัยทองก่อนกำหนดค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากิ๊กจะมาบอกว่าวิธีการดูแลตัวเองจะต้องทำยังไงนะคะ